สวัสดีค่ะ Nillaya Tarot นะคะ คลิปในครั้งนี้จะเป็นด้านการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ แล้วก็โชคลาภให้กับผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันหกสิบสาม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตาม Subscribe และแชร์ คอมเมนต์ใน channel ของ Nillaya Tarot ด้วยนะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่ ไลน์ Better English นี้นะคะ สั่งครีมน้ำหอมเพิ่มเสน่ห์ดึงดูด เข้ามาได้ที่ แอท เค อาร์ ดี หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ดับเบิลยู นั่นเอง ทีนี้เราลองไปดูนะคะ สถานการณ์ด้านการงานของอาผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะคะ เป็นยังไงบ้าง ด้านการงานเนี่ยนะคะ ใครที่รอในเรื่องงานอยู่นะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ คุณจะได้รับข่าวดี หรือว่ามาถึงจุดสิ้นสุดของการรอคอยนั่นเอง ใครที่รอในเรื่องของตำแหน่งนะคะ มีโอกาสดีๆนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งด้วยนะ โอเค สำหรับเรื่องการงานนะคะ โดยภาพรวมนะคะ เป็นยังไงบ้าง King of Cups นะคะ ในช่วงนี้นะคะก็ ดูเหมือนว่าถ้าการงานของคุณเนี่ยมันดูมีในเรื่องของภาวะหนึ่ง ในเรื่องของความไม่ค่อยมั่นคง หรือว่ามีสถานการณ์ใดๆที่มันอาจจะ ค่อนข้างจะแปรปรวนนะคะ คุณจะสามารถที่จะประคับประคองไปได้ด้วยดีนะ ด้วย ด้วยความมี energy ของ King of Cups ของคุณนะคะ ควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ ควบคุมอารมณ์ได้ แล้วก็ค่อนข้างมีความมั่นคงในอารมณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะสามารถที่จะก้าวผ่านนะคะ ก้าวผ่านสถานการณ์ด้านใดๆก็ตามด้านการงานไปได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ เก้าเหรียญนี่บอกถึงว่าเมื่อคุณผ่านสถานการณ์ไปได้ดีเนี่ยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงาน เช่นได้เรื่องของตำแหน่ง ตำแหน่งหน้าที่ที่ดีขึ้นนะคะ หรือว่าใครทำเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดที่ก้าวไปสู่ความมั่นคงในอนาคตนั่นเองนะคะ ความสุข ความสำเร็จ แล้วก็ความสมหวัง ความมั่นคงในอนาคต นั่นก็คือขอให้ประคับประคองสถานการณ์ช่วงนี้ไปก่อนนะคะ แล้วสิ่งที่ดีๆจะรออยู่ข้างหน้านั่นเอง สิ่งที่ควรระมัดระวังมีอะไรบ้างนะคะ มีในเรื่องราวของอารมณ์เหมือนกันนะคะ มีไพ่ของห้าดาบเข้ามานะคะ แล้วก็ Nine of Swords อืม บางทีนะคะ มันเป็นเรื่องของ เราอาจจะมีความรู้สึกว่าถูกทอดทิ้งก็ได้นะ ในเรื่องของการงานนะคะ หรือว่าช่วงชิงผลประโยชน์กัน การไม่ให้ความร่วมมือในเรื่องของการงานตรงนี้นะคะ ก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ เพิ่มความรอบคอบมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเราจะต้อง อ่า <coughs> มีการช่วงถือเป็นช่วงจังหวะของการช่วงชิงโอกาสนะคะ ในโอกาสอะไรดีๆที่ไขว่คว้าเราก็ควรจะไขว่คว้าไว้ก่อนนั่นเองนะคะ ส่วนอารมณ์อย่าทำให้อารมณ์เข้ามาทำให้โอกาสดีๆเสียไปนะ เราเป็นช่วงที่ต้องละเอียดรอบคอบนั่นเองนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นนะคะ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกมีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานนะคะ ตรงนี้ก็ต้อง คิดก่อนทำเหมือนกันนะคะ ให้ตรึกตรองให้รอบคอบนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรค แต่ว่าคุณอาจจะมีแรงฮึกเหิมนะ ที่จะแบบสามารถอยากจะฟันฝ่าอุปสรรคไป นะคะ แน่นอนว่าในนะคะช่วงท้ายก็คือจะได้รับ ข่าวดีๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงาน การรอคอยอะไรหรือรอคอยคำตอบจะได้รับคำตอบนั่นเองนะ นี่ก็คือเรื่องของการงานนะคะของผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินกันบ้างนะคะ การเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ The Moon สำหรับเรื่องการเงินเนี่ย อาจจะมีในเรื่องของความคิดมากเข้ามามากกว่านะคะ อาจจะคิดมากเรื่องของการเงินเช่นความหวาดระแวงสงสัยนะคะ การที่แบบ กลัวว่าจะถูกหลอกถูกเอาเปรียบในเรื่องของการเงินนะคะ จริงๆแล้วก็ดีเหมือนกันเราควรให้ความแบบ ให้ความใส่ใจให้ความรอบคอบสักหน่อยนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้โอกาสที่แบบจะมีคนมาเอาเปรียบทางด้านการเงินเนี่ย บางทีก็มีอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ ก็ขอให้เรารอบคอบเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารด้านการเงินนะ ถ้าใครที่ต้องเกี่ยวข้องกับการทำเอกสารนะคะ ในเรื่องของการกู้ยืมก็ตามหรือเอกสารใดๆที่ต้องเซ็นสัญญานะ ต้องเพิ่มความรอบคอบ เข้าไปนั่นเองนะคะ แปดเหรียญเป็นยังไงเอ่ย เป็นเรื่องของการเงินที่มาจากการทำงานนะคะ การ การทำงานที่ ทำงานมาเรื่อยๆในอดีตนะคะ จะส่งผลที่ดี นะคะ งานที่ทำมาเนี่ยมันจะสำเร็จแล้วการเงินก็เลยดีตามไปด้วยนะคะ อาจจะมีแบบเรื่องของการ ที่สะสมมาเรื่อยๆนะคะ เก้าถ้วยก็เป็น ไพ่ที่ดีนะคะ ถ้าใครคาดหวังในเรื่องของรายได้เข้ามาช่วงนี้น่าจะทำให้คุณ พึงพอใจนะ แล้วก็มีความสุขกว่าที่ผ่านมานั่นเองนะคะ แถมยังมีในเรื่องของโอกาสใหม่ๆทางด้านการเงินเข้ามาด้วยนะคะ หนึ่งไม้โอกาส ในเรื่องของการที่จะริเริ่มงานใหม่เพื่อความสำเร็จในอนาคตบางคนได้เริ่มต้นงานใหม่ด้วยนะ หรือว่าคุณมีความคิดไอเดียนะคะ ปิ๊งไอเดียใหม่ๆ เกิดจินตนาการนะคะ ในเรื่องของการที่เราจะสร้างงานใหม่ๆขึ้นมาตรงนี้ถือเป็นโอกาสดีในการเริ่มต้นนะคะ เพื่อความ ร่ำรวยเพื่อความยั่งยืนในอนาคตนั่นเอง ส่วนใครที่รอในเรื่องของเงินหมุน การหมุนเงินอะไรช่วงนี้นะคะ เรียกว่าไปได้นะคะ การหมุนเงินช่วงนี้เป็นไปได้นะคะ ส่วนแปดถ้วยนะคะ อืม อยู่ที่จิตใจเรามากกว่า ช่วงนี้เราอาจจะไม่ค่อยพอใจกับรายได้ที่เข้ามามากนักนะคะ ถึงแม้บางคนเอ่ออาจจะพอ พออยู่ได้นะคะ แต่เราก็ อาจจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจ เราอาจจะอยากหามองหารายได้เพิ่ม จริงๆแล้วก็เป็นโอกาสนะคะ ถ้าใครอยากที่จะมีรายได้เพิ่มมากกว่าหนึ่งทางนะ ก็ลองดูมีโอกาสอยู่นะคะ สำหรับเรื่องของไพ่แปดถ้วยนี้ ใครที่ต้องการเปลี่ยนแปลงหรือเริ่มงานใหม่อะไรเงี้ย โอกาสการเงินที่เข้ามาใหม่ๆใหม่ๆนะ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูเรื่องราวของความรักกันบ้าง ความรักสำหรับ คนที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงบ้างเอ่ย The Chariot ความรักในครั้งนี้มันมีปัญหาอุปสรรคอยู่นะคะ ปัญหาอุปสรรคในเรื่องของบางทีเรื่องของระยะทางความแตกต่าง นะคะ การที่รักต่างวัยก็ได้ รักที่ต่างชาติต่างภาษาอยู่ไกลกัน มีการต้องเดินทางมาหากันในช่วงนี้นะคะ มันก็เป็นถือว่าเป็นปัญหาอุปสรรค แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเราค่อนข้างที่จะ สามารถที่จะเรียกว่าดูแลตัวเองได้ดีนะ ใครที่ห่างกันไปอะไรช่วงนี้นะคะ แล้ว ที่ผ่านมาเรารู้สึกเศร้าเสียใจทุกโศก ช่วงนี้จะดีขึ้นนะคะ มีการแบบเรียกว่า เยียวยาจิตใจตัวเองดีขึ้น สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองมากขึ้น มีความสุขมากขึ้นนะ มีกำแพงด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีการ สร้างกำแพงกันขึ้นมาต่อต้านกันหรือเปล่า ตรงนี้ก็ต้อง ต้องลองดูดีๆนะคะ แล้วรวมไปถึง ความเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่มันมีในเรื่องของความหึงหวงที่ต่างที่ผ่านมาอะไรพวกนี้นะคะ ตรงช่วง ช่วงนี้นะคะ น่าจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้เริ่มต้นอะไรกันใหม่ๆเหมือนกันนะคะ รวมถึงช่วงนี้ก็ดูมีเสน่ห์อยู่นะคะ มีทั้งคนเก่าคนใหม่เข้ามาวนเวียนในชีวิตนะคะ บางคนอาจจะได้เริ่มต้นใหม่ไปแล้ว บางคนมีคนรักเก่า นะคะ เข้ามานะคะ ที่จะแบบพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่กับเราตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าแฮปปี้กว่าที่ผ่านมานะ ถึงแม้มันจะมี มันจะมีในหลงเหลือนะคะ ในเรื่องของความเหนื่อยอกเหนื่อยใจอยู่บ้าง แต่ว่า ในช่วงเดือนนี้นะคะ น่าจะ อย่างน้อยก็แบบโอเคละนะคะ วางจิตใจให้ balance มากขึ้น มีความ happy ขึ้นมากเลยทีเดียว โอเค ต่อไปนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ สำหรับสุขภาพผู้ที่เกิดวันศุกร์นะ ก็ โดยทั่วไปในช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อย ห่วงอะไรมากนักนะคะ เพียงแต่ดูแลเรื่องของสภาพตัวตนอารมณ์นะคะ จิตใจของตัวเองให้ ให้หนักแน่นมั่นคงไว้นะคะ ส่วนสุขภาพในเรื่องของทางกายนั้นนะคะ สุภาพสตรีผู้หญิงนะคะ ก็ เรื่องเกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์นะคะ มดลูกอะไรพวกนี้นะคะ ลองไป check up ตรวจดูนะคะ การ เรื่องของประจำเดือนหรืออะไรแบบนี้นะคะ ในรอบเดือน ก็ลองปรึกษาหมอถ้าเกิดมีอะไรผิดปกตินะคะ ที่อาจจะต้องระมัดระวังในช่วงนี้เท่านั้นเองนะคะ ผู้ชายก็เช่นกันอาจจะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ เพศสัมพันธ์หรือว่าในเรื่องของอะไรล่ะ อวัยวะสืบพันธุ์อะไรพวกนี้ได้เหมือนกัน ในเรื่องของโชคลาภเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะคะ เรื่องของโชคลาภช่วงนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่หรอกนะคะ อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นแต่ คือ คุณอาจจะได้โชคลาภจาก บรรพบุรุษนะคะ หรือว่าผู้ที่เสียไปแล้วอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะ อาจจะได้โชคลาภมาให้ได้ รู้สึกดีใจตื่นเต้นยินดีอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีลักษณะของ เข้ามาแล้วก็เสียไปอย่างรวดเร็วหรืออะไรอย่างนี้ หรือว่าคุณอาจจะเอ่อเสียเงินกับเรื่องของ บางทีเราไปทุ่มเท กับเรื่องแบบนี้มากนะคะ เรื่องโชคลาภอะไรมากไปอะไรเงี้ย มันก็ต้องอยู่ในความ balance หรือความสมดุลที่พอดีด้วยเหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะต้อง หลีกเลี่ยงในช่วงนี้ไปก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่ามันบางทีมันมันอาจจะได้ไม่ค่อยคุ้มเสียสักเท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ โอกาสหน้าก็ ยังมีนะคะในเรื่องของโชคลาภเอาละนี่ก็คือโดยรวมนะทางด้านการงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็โชคลาภเลยของผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะคะ และไว้เรามาติดตามในคลิปต่อไปกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ